กำลังรอจ่ายตังค์นะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เคยเข้าตอนนั้นเท่าไหร่คนละร้อยป่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่พ่อเปียกนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่น้ำตกเอราวัณ น้ำตกเอราวัณเนี้ยก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ห่างจากตัวกรุงเทพประมาณสัก สาม ชั่วโมง หรือประมาณสัก สองร้อย กิโลนะครับ อ่ะเป็นน้ำตกที่มีความสวยงาม แล้วก็มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ ค่าเข้าของที่เนี่ยจะอยู่ที่คนไทยที่ หกสิบ บาท ค่ารถ สามสิบ บาท เด็กหรือว่าคนชราเข้าฟรีนะครับ และถ้าเป็นนักเรียนน่าจะมีส่วนลดให้ด้วย ทริปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการทดสอบกล้องให้ทุกคนดูนั่นเอง
สองคนครับ
สามคน
สอง
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย
คนละหกสิบค่ารถสามสิบนะคะ
ตกใจเลย จ้า
ด้านหน้าเลย
สามคนเหรอจ๊ะสองนะจ๊ะอ๋อ
ไม่ไม่
อ๋อ
ไปชี้เขา
ไปชี้ไปชี้สิเงี้ย
ไปชี้ไปทำในนิ้วเขา
โอ้ย
สามค่ะสามเหรอคะ
ใจหาย
สองค่ะ เขาถึงคนไหม
อืม
กี่คนจ๊ะ
สองคนครับ
สองค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
นี่ครับผม
คนละหกสิบแล้วค่ารถสามสิบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตกใจเลยครับสามคนครับ นี่ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะกดหยุดให้หน่อยปิด อันนี้ใส่ย่ามไปบิณฑบาตที่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกเอราวัณเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปเล่นน้ำด้านในกันนะครับ จะมาลองว่ากล้องตัวนี้สามารถกันน้ำได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ลานจอดรถนะ
วันนี้คนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะมากครับ แต่ก็เยอะอยู่ครับ แดดร้อนกว่าครับ
แดดร้อนก็ดีกว่า
กำลังจะเดินไปแล้วนะครับผม
ลงรถลงรถ
เร็วเร็วเร็ว อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าน้ำตกเอราวัณนะครับ นี่ทางเข้านะครับ น้ำตกเอราวัณมีกี่ชั้นนะเจ็ดชั้นมะ
เจ็ดชั้น
แต่ว่าเราเคยไปมาแล้ววันนี้เราจะอยู่ที่ประมาณชั้นสาม นะครับ เป็นชั้นที่เล่นน้ำ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เวลาจำกัดเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นต่อนะครับ
นะชั่วโมงเดียวเหรอ
เออชั่วโมงกว่าก็ได้ เดี๋ยวไปมัลเบอรี่นะครับผม โอเค ก็ใครมาที่เนี่ยจะต้องเช่าชูชีพด้วยนะเป็นชูชีพสำหรับว่ายน้ำใครจะลงน้ำคือลงไม่ลงเงี้ยแต่เขาจะให้เช่าชูชีพนะครับ ราคาชูชีพก็จะอยู่ยี่สิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือสี่สิบเนี่ยแหละ แล้วก็นอกจากจะเดินขึ้นได้แล้วมันจะมีสองทางเดี๋ยวผมให้ดูก่อน คือเอราวัณจะมีสองอย่างก็คือ นี่ นั่งรถกอล์ฟขึ้นไป คนละ สามสิบบาทนะครับค่ารถกอล์ฟเข้าไปนะครับแล้วก็หรือใครจะเดินเข้าไปเองก็ได้นะครับ สามารถเดินไปได้นะครับผม อันนี้รถกอล์ฟนะครับแล้วก็ตรงนั้นน่ะ จะเป็นที่พักสามารถเป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักให้ให้ให้พักได้นะ ติดริมน้ำเหมือนกันนะสามารถมาพักได้ นี่เขาจะขึ้นมาแล้ว
อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่ามันมีทางเข้าได้สองทางก็คือไม่นั่งรถกอล์ฟก็เดินเข้านะครับซึ่งเราเลือกที่จะเดินเข้าระยะทางในการเดินก็สักประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งครับถ้าใครไม่รีบร้อนนะแนะนำว่าเดินได้นะไม่ได้ไกลมากส่วนใครที่ต้องการนั่งรถก็จะมีค่านั่งรถอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ
นี่เราก็ มาถึงชั้นแรกใช่ปะ กำลังต้องมาเช่าชุดชูชีพนะครับ ถ้าใครเล่นที่นี่ก็ต้อง ใช้ชูชีพ รอ ลืมอ่ะ ถามเขาได้ไหมไม่ได้เอามา เอาอะไรวางแทนได้ไหมอ่ะ เช่าชูชีพนะครับยี่สิบบาท นะครับตรงนี้ ไม่เกินสองชั่วโมง
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไหม
เดี๋ยวพี่แลกคูปองที่โต๊ะด้านหน้าเลยนะคะ
ไปแลกคูปอง สมัยก่อนต้องใช้บัตรประชาชนนะครับอันนี้เป็นรายละเอียด สองชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องไปแลกคูปองที่จุดนี้นะครับ แลกคูปองเสร็จแล้วเราก็มาเอาเชือกชูชีพกันนะครับผม
รบกวนพี่แลกคูปองที่โต๊ะด้านหน้าให้ก่อน คูปองอะไรคืนแล้วใช่ไหม ให้ให้ตอนยืมแล้ว
หลังจากที่เราแลกคูปองมาแล้วนะครับเราก็นำคูปองมาให้เขาแล้วเราก็ไปเอาเสื้อได้เลยนะครับ โดยเสื้อทุกตัวนี้เขาก็จะมีการใช้น้ำยาก่อนเอากลับมาตากเพื่อให้คนเอาไปใช้งานต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันมีการฆ่าเชื้อเบื้องต้นแล้วแต่สิ่งที่ต้องบอกรู้เลยก็คือเสื้อไม่แห้งนะครับทุกตัวยังคงเปียกอยู่
ไซส์ L นะครับ นี้เราก็ กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับเพื่อไปเล่นน้ำ ก็เช่าชูชีพเรียบร้อยแล้ว มีไหม
เดี๋ยวเขาขึ้นไปถามก่อน
เออ
เอาตังค์มา แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ
จะไปซื้อน้ำแข็งนะครับ ให้ดูโดยรอบก่อน คือชั้นเนี้ยมันก็จะเป็นชั้นด้านล่างนะครับเขาก็จะมีมุมให้แบบมานั่งชิลเล่นน้ำอย่างนี้ได้นะครับผม นี่แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ตรงนู้นครับจะเป็นจุดสวัสดิการนะครับสามารถซื้ออาหารอะไรในส่วนตรงนั้นได้นะ นี่โซนตรงนี้ครับส่วนส่วน ชั้นสองนะครับผม นู้นที่เป็นแบบน้ำตกเลยอ่ะ กระโดดเล่นน้ำตรงนั้นได้นะ สามารถนั่งชิลได้นะ คนก็เยอะประมาณหนึ่งครับแต่ไม่เยอะมากนะครับวันนี้ ใครที่มีเด็กๆอ่ะมาเล่นโซนนี้ได้เลยนะ ส่วนเราจะขึ้นไปที่ชั้นสามด้านบน นะครับ โดยผ่านทางนี้ เขาก็จะมีจุดตรวจพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกขวดนมขวดน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ จุดตรงนี้ อ่ะ ไป เราจะเดินขึ้นไป ที่ชั้นสาม นี่ก็จะมีจุดแต่ละชั้นชื่ออะไรบ้าง ชั้นสามจะเป็นจุดเล่นน้ำที่ดีมากนะครับไฮไลท์เลยปลาเยอะ มีถึงเจ็ดชั้นนะครับแต่วันนี้เราขึ้นแค่ชั้นสามส่วนใครอยากดูทั้งเจ็ดชั้นนะครับไปดูที่คลิปเก่า เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ น้ำตกเอราวัณก็อยู่ห่างใจจาก กรุงเทพประมาณสองร้อยโลได้ ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงก็เดินทางมาถึงนะครับตอนนี้ค่าเข้าครับลดราคาจาก อ่าหนึ่งร้อยเหลือหกสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดนะครับแต่เลิกน่าจะฟรีนะ แต่วันนี้ไม่ฟรี นี่เราก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่ชั้นสามนะครับเดินตรงนี้เลย
หลังจากที่เราผ่านชั้นสองมานะครับ เขาก็จะมีจุดสำหรับมัดจำค่าขวดน้ำใครที่นำขวดน้ำเข้าไปก็จะต้องจ่ายมัดจำณจุดนั้นก่อนนะครับผมเพื่อว่าจะได้ไม่มีขยะทิ้งอยู่ด้านบนนะ ถือว่าเป็นการช่วยกันนะครับ หลังจากเดินผ่านสะพานตรงนี้ไปครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่ชั้นสาม ซึ่งตอนแรกเราเป้าหมายเราเราคิดว่าเราจะไปเล่นที่ชั้นสาม แต่พอไปแล้วคนค่อนข้างเยอะเราก็เลยเปลี่ยนแผนนั่นเองนะครับ ขึ้นไปที่ชั้นสี่ แต่ยังไงเราก็จะพาทุกคนไปดูที่ชั้นสามกันก่อนนะครับ สะพานนี้ถ่ายรูปสวยเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุครับเล่นอยู่บริเวณชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอ่ะถือว่าดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะขึ้นไปชั้นสี่ ห้า หกชั้นเจ็ดอ่ะมันทางค่อนข้างชันนะครับรวมถึงชั้นสี่ด้วยมันจะมีบันไดค่อนข้างสูงนะครับไม่แนะนำว่าให้ผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าใครมีผู้ใหญ่มาก็แนะนำว่าหนึ่ง สอง สามพอแล้วนะครับ ส่วนถ้ามีเด็กหรือว่าต้องการผจญภัยสี่ ห้า หกเชิญได้ครับแต่ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับระยะทางเดินก็จะไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงนะครับผม อันนี้เป็นชั้นสามกับไฮไลท์ก็จะเป็นจุดที่มีน้ำตกนั่นเอง
ที่ชั้นสี่แล้วนะครับผม ชั้นนี้ไฮไลท์ก็คือนี่ครับ ขึ้นไปสไลเดอร์ลงมา นี่ เดี๋ยวเราจะลองไปสไลเดอร์ลงมานะครับผม ไปแอนสไลเดอร์ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปสไลเดอร์ด้านล่างนะครับ
รู้แล้วเดี๋ยวเข้าแบนใหญ่ไปเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะ เดี๋ยวเราดูสไลด์นี้
อ่ะก็ใส่ไปก่อนเลย
เอ อ
หายใจนะ สองสามไป ไม่ต้องกลัวไปเถอะเดี๋ยว
เออ โอเค เดี๋ยวเราไปสไลเดอร์ลงมานะครับ จากข้างบน อันใหญ่ โอเค ต้องระวังนะครับ ตะไคร่น้ำเยอะมาก นะครับ โอเค เก็บแว่นแล้ว เราจะใส่เรื่องลงนะครับผม โอ้ เย็น
เย็นอ่ะ
ไรเดอร์เปล่าไรเดอร์เปล่าไม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไรเดอร์อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไรเดอร์อีกรอบนะครับ เมื่อกี้ไปแว่นพังไปแล้ว แอน ปลาตอดด้วย
ปลาตอดปลาตัวใหญ่น้องน้องกลัวน้องกลัวน้องด้านหลังกลัว
น้องคนไหนอ่ะ
กลัว
น้องไม่กล้าลงน้ำเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปการ test กล้องสั้นๆนะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ดีกล้องหนึ่งนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะน้อย อย่างที่ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถถ่ายจบได้เพราะว่าแบตหมดซะก่อนนะครับ แนะนำว่าควรจะมีแบตสองก้อนหรือไม่ก็ต้องมี power bank เตรียมไปนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ